ในระยะนี้แม่น้ำเจ้าพระยาอันเป็นแม่น้ำสายหลัก เปรียบเสมือนเส้นเลือดสำคัญของไทย ต้องมีอันเป็นเน่าเสียในบางช่วง ซึ่งอาจเห็นได้ด้วยตา และจากการสำรวจน้ำโดยกระบวนวิธีทางวิทยาศาสตร์ ได้ผลเป็นที่น่าตกใจว่า น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีสภาพทางนิเวศวิทยาต่ำ ไม่เหมาะสมที่จะนำมาบริโภคหรือใช้ประโยชน์อื่นๆ ทั้งสัตว์น้ำที่เคยมีอยู่เป็นจำนวนมากในลำน้ำก็พลอยลดน้อยลงไป เพราะทนต่อน้ำที่เน่าเสียไม่ไหว นอกจากนี้ท่านทั้งหลายคงได้เห็นแล้วว่า ปริมาณของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็พลอยลดลงด้วย เนื่องจากฝนแล้งจึงทำให้มีน้ำไหลลงแม่น้ำน้อยมาก เหล่านี้เป็นเรื่องที่จะต้องได้รับการแก้ไขโดยเร่งด่วนก่อนที่จะสายเกินไป ความจริงแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้มีความสำคัญแค่การนำน้ำมาใช้บริโภค โดยนำมาผ่านกรรมวิธีเป็นน้ำประปา หรือนำมาใช้ประโยชน์อื่นโดยตรงเท่านั้น แต่แม่น้ำเจ้าพระยายังเป็นเส้นทางสำคัญในการคมนาคมขนส่ง ในการขึ้นล่องค้าขายของเหล่าพ่อค้าน้อยใหญ่ ในอดีตเรือค้าขายของชาวต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรือลำใหญ่ และเรือของบรรดาราชทูตต่างชาติ ก็ได้เดินทางผ่านลำแม่น้ำเจ้าพระยานี้เข้ามาถึงราชธานีของไทย แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นภาพลักษณ์ที่งดงาม เป็นที่ประทับใจของชาวต่างชาติเสมอมา และมีชาวต่างชาติบางคนได้เคยเปรียบแม่น้ำเจ้าพระยาไว้ว่า ดุจสวงสวรรค์ เพื่อย้ำให้คนทั้งหลายได้ตระหนักถึงความงามและความสำคัญของแม่น้ำสายนี้ จึงจำเป็นต้องมองย้อนอดีตขึ้นไปเมื่อเวลานานมาแล้ว เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทย แม่น้ำเจ้าพระยาก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะที่เมืองหลวงแห่งนี้ได้ตั้งอยู่บนเกาะณฟากฝั่งแม่น้ำนี้ ประชาชนได้อาศัยปลูกบ้านเรือนอยู่ชายน้ำเป็นที่สำราญใจ และมีวัดวาอารามสำคัญตั้งอยู่บนฝั่งน้ำนี้เช่นกัน เป็นต้นว่าวัดพุทธไทยสวรรค์ซึ่งสร้างในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง และแม้กระทั่งวัดนักบุญยอแซฟ ซึ่งเป็นวัดในศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในยามที่บ้านเมืองรุ่งเรืองด้วยการค้าขายทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ก็ได้อาศัยลำน้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นทางคมนาคมหลักในการขนส่งสินค้า เรือแพนาวาน้อยใหญ่ขึ้นล่องอยู่ไม่ขาดสาย และเมื่อมีงานพระราชพิธี หรือเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลยังพระอารามต่างๆที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะคลาคร่ำไปด้วยขบวนเรือพระราชพิธีที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง เนื่องด้วยแม่น้ำเจ้าพระยามีความสำคัญอย่างยิ่ง จึงได้มีการรักษาให้มีสภาพดีอยู่เสมอ ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พระองค์ก็ได้ทรงทำนุบำรุงแม่น้ำเจ้าพระยา มีหลักฐานปรากฏในเอกสารของชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขายอยู่ในกรุงศรีอยุธยา เป็นเอกสารการประชุมพ่อค้าในกรุงสยาม เมื่อวันที่ 10 เมษายน คริสต์ศักราช 1616 ตรงกับพุทธศักราช 2159 ว่า พระเจ้าแผ่นดินสยามได้มีพระบรมราชโองการให้ชาวสยามและชาวต่างประเทศที่เข้ามาพำนักอาศัยอยู่ในกรุงสยาม ให้ทุกคนที่อยู่ริมน้ำหมั่นดูแลขุดรักษาให้น้ำลึกลงอีก1 ฟาทอม และให้จัดทำท่าน้ำหน้าที่ดินของแต่ละคน ในการนี้พวกพ่อค้าอังกฤษจึงได้ดำเนินการตามพระราชบัญชา นอกจากนี้ยังสร้างเขื่อนขึ้นใหม่แทนของเก่าที่ผุพังไป ผู้ที่รับรู้เรื่องนี้ก็ได้แก่เบนจามิน แฟรี่ J.N.O. จอห์นสัน ยอช ซาวิท ริชาร์ด พิช และลงนามโดยนายเอ็ดมันด์ เซเยอร์ ซึ่งเป็นที่แน่ๆว่าคนอื่นๆก็ต้องปฏิบัติตามพระราชโองการเช่นกัน ในช่วงเวลาที่กล่าวนี้ประเทศไทยรุ่งเรืองไปด้วยการค้าขายทางเรือระหว่างประเทศ มีเรือสินค้าของต่างชาติแล่นเข้าออกแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจำนวนมาก และจะต้องเป็นเรือขนาดใหญ่ๆทั้งนั้น เพราะสินค้าที่บรรทุกเข้ามาและสินค้าที่ซื้อกลับออกไปมีจำนวนมหาศาล และจากการที่ดูแลรักษาแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นอย่างดีนี่เองที่ชาวต่างชาติได้ชมเอาไว้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำที่ดีที่สุดในแถบอินดีส โดยได้พูดไว้ในคำบรรยายเกี่ยวกับราชอาณาจักรสยามในปีคริสต์ศักราช 1617 ถึง 1618 ตอนหนึ่งว่า แม่น้ำนี้จัดอยู่ในประเภทแม่น้ำที่ดีที่สุดในย่านอินดีส ซึ่งสามารถให้เรือระวางหนักตั้งแต่ 150 ถึง 200 ลาส กินน้ำลึกตั้งแต่ 12 ถึง 13 ฟุต ขึ้นไปเข้าจอดได้โดยสะดวก จากปากน้ำเข้าไป 5 ไมล์เป็นที่ตั้งของเมือง ล้อมรอบด้วยกำแพง มีชื่อว่าบางกอก น้ำในสมัยอดีตนั้น น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะต้องใสสะอาดมากทีเดียว เพราะทำให้ชาวยุโรปซึ่งเป็นคนในระดับสูงลงอาบน้ำในแม่น้ำทุกวัน มีหลักฐานปรากฏว่าบาทหลวงเดอชัวศรีซึ่งเดินทางมาประเทศไทยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมาในคณะราชทูตฝรั่งเศส ซึ่งมีเชอวาลิเอ เดอโชมองเป็นเอกอัครราชทูต ได้บันทึกไว้ในจดหมายเหตุรายวันของเขาว่า ในวันที่ 24 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1685 หลังจากที่เขาได้ลงเรือไปเที่ยวในที่ต่างๆ กับท่านเอกอัครราชทูตแล้ว เขาได้กลับมายังที่พัก เขาก็ลงอาบน้ำในแม่น้ำ ซึ่งเขาได้ทำเช่นนั้นทุกวัน และถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาสุขภาพด้วย และเขาบอกว่ามีปลาอยู่มากในแม่น้ำ เวลาลงอาบน้ำปลาก็จะว่ายมาชนแข้งขาด้วย นอกจากนี้บาทหลวงเดอชัวศรีได้จดบันทึกชมไว้อีกตอนหนึ่งว่า แต่สิ่งที่น่าชมที่สุดที่ได้เห็นก็คือ บรรดาค่ายหรือหมู่บ้านที่ชาวชาติต่างๆ แต่ละชาติรวมกัน อาศัยอยู่ทั้งสองฟากฝั่งของเกาะนี้ เรือนแพทุกหลัง สร้างด้วยไม้ วัว ควาย กับหมู เลี้ยงไว้ในคอก ยกพื้นสูง พ้นน้ำท่วม ทางขึ้นล่องไปมาค้าขาย เป็นทางน้ำใส และไหลแรงไปสุดสายตา ห่างหมู่บ้านตามชายน้ำออกไปหน่อย เป็นทุ่งนาปลูกข้าว ซึ่งเรานั่งเรือแหวกทางไป ต้นข้าวสูงพ้นน้ำอยู่เสมอ สมัยนั้นตามที่ปรากฏในคำบรรยายเรื่องพระราชอาณาจักรสยาม ปีคริสต์ศักราช 1617 ถึง 1618 ชาวต่างประเทศที่เดินเรือเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาจากสันดอนที่ปากน้ำนั้น ต้องปฏิบัติตามพิธีการดังนี้คือ เมื่อเรือมาถึงบางกอก ซึ่งเป็นที่ตั้งด่านภาษีแห่งแรกที่เรียกว่าขนอนบางกอกแล้ว จะต้องหยุดจอดทอดสมอ และแจ้งให้ด่านนี้ทราบก่อนว่า เดินทางมาเพื่อวัตถุประสงค์อันใด บรรทุกสินค้ามาจากที่ใด มีใครมากับเรือบ้าง และบรรทุกสินค้าอะไรมา หลังจากนั้นเมื่อเดินเรือผ่านขนอนบางกอกมาแล้วประมาณ1ไมล์ก็จะถึงด่านศุลกากรอีกแห่งหนึ่ง เรียกว่าด่านบ้านตะนาว เรือที่จะขึ้นไปยังกรุงศรีอยุธยาต้องหยุดให้ตรวจที่นี่อีกครั้ง แล้วจึงจะเดินทางขึ้นไปยังกรุงศรีอยุธยาได้ เมื่อผู้เดินทางมาจะเดินทางกลับออกไปจากประเทศสยาม จะต้องได้รับตรา คือหนังสือพระราชทานสำคัญ หรืออีกในหนึ่งก็คือ เอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางเสียก่อน แล้วจึงออกเดินทางกลับได้ ขากลับนี้เมื่อเรือไปถึงขนอนที่บ้านตะนาว จะต้องจอดทอดสมอและแจ้งให้ทราบว่าจะออกเดินทางไปไหน มีสินค้าสัมภาระอะไรบ้าง บรรทุกอะไรไปบ้าง เมื่อผ่านด่านนี้ไปแล้ว เรือจะต้องหยุดที่ด่านภาษีที่บางกอก ที่นี่เรือจะต้องแสดงหนังสือเดินทางดังกล่าว และต้องจ่ายอากรแผ่นดินสำหรับเรือและสินค้าถ้าไม่ปฏิบัติตามจะถูกยึดเรือทันที ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเดินทางกลับก็คือ เดือนกันยายน เพราะในเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะเริ่มไหลเชี่ยว เรือที่ล่องลงไปจะเดินทางได้เร็ว สายน้ำเจ้าพระยาอำนวยประโยชน์อย่างมหาศาลให้แก่ประเทศ และประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่องไม่มีวันจบสิ้น หมดยุคกรุงศรีอยุธยาถึงยุคกรุงธนบุรีเป็นราชธานี กรุงธนบุรีก็ตั้งอยู่บนฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกัน ครั้นถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ก็ตั้งเป็นศรีสง่าอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกัน เพียงแต่อยู่คนละฝั่งแม่น้ำเท่านั้น ความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยายังโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์อยู่ทุกยุคสมัย ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อเซอร์จอห์นเบลริงเอกอัครราชทูตอังกฤษ เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย เขาก็ได้เขียนบันทึกสรรเสริญแม่น้ำเจ้าพระยา ไว้ในหนังสือเรื่องเซอร์จอห์นเบลริงเข้ามาเมืองไทย ซึ่งแปลเป็นไทยโดย นายเพ่งพอฝอบุญนาค เขาสรรเสริญไว้หลายตอน ดังนี้ แม่น้ำนั้นดูงามมาก และเต็มไปด้วยสวนที่บริบูรณ์ตลอดริมฝั่งแม่น้ำ และมีต้นกอไผ่เป็นหย่อมตลอดทางไป และมีต้นไม้พันธุ์ต่างๆ มีใบเขียวชอุ่มทั่วทาง ความที่สวยงามของริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นทางขึ้นไปกรุงเทพมหานครนั้น ยากที่ช่างเขียนจะเขียนให้งามเหมือนได้ ผลไม้ ดอกไม้ ชูดอกออกช่อ บานไสวไปทั้งนั้น สัตว์ต่างๆก็มีมากและดูเชื่องไม่ค่อยจะหนีคน และปลาในแม่น้ำก็ผุดโพล่งพล่างตลอดทางไป เมื่อเราได้หยุดพักปากลัดประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ออกเรือต่อมาได้มาถึงกรุงเทพมหานคร เวลาประมาณสักย่ำค่ำ ในเวลาค่ำตามต้นไม้แสงหิ่งห้อย วับแวม พราวตา เป็นที่น่าดูมาก นอกจากแม่น้ำจะดูสวยงามมากแล้ว น้ำในแม่น้ำก็คงยังใสสะอาดเหมือนเดิม เพราะเซอร์จอห์นเบลริงก็ยังคงอาบน้ำในแม่น้ำด้วย ดังบันทึกของเขาในวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2398 ว่า วันที่ 4 เมษายน เช้าวันนี้ ข้าพเจ้าได้ตื่นขึ้น ลงอาบน้ำในแม่น้ำแต่เวลาย่ำรุ่ง ก่อนรับประทานอาหารเช้า เป็นที่สบายมาก การอาบน้ำในแม่น้ำลำคลองนี้ไม่ใช่แต่เพียงคนทั่วไป แม้แต่ช้างเผือกซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐคู่บ้านคู่เมืองไทยก็ยังลงอาบน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เซอร์จอห์นเบลริงได้เห็นมากับตา เขาจดบันทึกไว้ว่า วันที่ 11 เมษายน เช้าวันนี้กัปตันกิ กัปตันเบลเลอร์และตัวข้าพเจ้าได้พร้อมกันลงเรือเล็กสำหรับข้างเรือกลไฟไปเที่ยวตีกรรเชียงเล่นในลำแม่น้ำ ได้เห็นช้างลงอาบน้ำและได้เห็นช้างเผือกด้วย ช้างเผือกนั้นสีเหมือนกับสีอิฐเก่า เวลาที่จะลงอาบน้ำในแม่น้ำได้มีแห่นำลงมาด้วยเครื่องดนตรี และมีช้างอื่นๆกำกับเป็นเพื่อนลงมาด้วยหลายตัว ต่อมาเมื่อเทาเซน แฮร์ริส เอกอัครราชทูตอเมริกัน ซึ่งประธานาธิบดีแฟรงคลิน เพียร์ส แห่งสหรัฐอเมริกาได้ให้มาเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เดินทางมาถึง ครั้นได้มาเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็รู้สึกประทับใจและมีความชื่นชมมาก ถ้าท่านได้มีโอกาสอ่านหนังสือ บันทึกรายวันของเทาเซน แฮร์ริสแล้ว ท่านจะได้มีส่วนได้รับความปลื้มอกปลื้มใจที่เขาได้เขียนชมแม่น้ำเจ้าพระยา และทิวทัศน์ริมฝั่งน้ำไว้อย่างดียิ่งว่า ภาพภูมิประเทศในตอนนี้สวยงามอย่างสุดที่จะพรรณนา น้ำกำลังขึ้นและเกือบจะท่วมฝั่งดิน มีต้นไม้ยื่นลงมาเหนือสายน้ำหลายแห่ง ทอดกิ่งก้านสัมผัสกับพื้นน้ำ ที่นี่เราเห็นต้นฝ้าย ต้นไผ่เหลือง หมากและมะพร้าว ไม้จำพวก ลำเจียกและเตย กับต้นไม้อื่นๆ แสงแดดยามตะวันคล้อยต่ำ ทอมาอ่อนๆ ผ่านกลุ่มเมฆบางๆ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูมีชีวิตชีวา และสดชื่นด้วยอากาศอันเย็นฉ่ำ เหมือนดังได้อยู่ณสวงสวรรค์ หลังจากที่เราต้องทนอุดอู้อยู่กับอากาศที่ร้อนจัด ณที่จอดเรือนอกสันดอนมาแล้ว เมื่อเทาเซน แฮร์ริสเดินทางขึ้นมาพักที่กรุงเทพมหานครแล้ว เขาก็ยังมีความรู้สึกชื่นชมในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่เสมอ เขาได้พรรณนาไว้ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อนั่งเรือกลับจากไปเยือนท่านอัครมหาเสนาบดีของไทยว่า น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเงียบสงบไหลเอื่อย พราวระยับเป็นสีเงินด้วยแสงจันทร์ส่องในเรืออันโอ่อ่าของเรา ซึ่งมีพลพาย 30 คน ชวนให้เคลิบเคลิ้มไปว่า ได้ไปเยือนเมืองเซนต์มาคัส และถ้าสองฝั่งแม่น้ำจะเป็นวังอันหรูหราของพวกผู้ดีแห่งเมืองเวนิส แทนที่จะเป็นเรือนแพไม้ไผ่และร้านรวงของคนจีน ซึ่งจุดโคมกระดาษสีฉูดฉาด ภาพฝันนั้นคงจะสมบูรณ์ทีเดียว เมื่อมองย้อนอดีตแล้วจะพอมองเห็นภาพพจน์ได้อย่างง่ายดาย สมควรที่ทุกคนจะได้ช่วยกันรักษาความสะอาด อย่าทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจะได้ทำให้แม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นที่รักยิ่งของเรากลับเป็นแม่น้ำที่สวย และมีน้ำใสสะอาดดังเดิม